สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการใส่เลขหน้ากระดาษนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของเอกสารของเรานะคะ ก็จะมีหน้าปกนะคะ แล้วก็คำนำแล้วก็จะเป็น ในส่วนของสารบัญและเนื้อหานะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะย่อหน้าต่างลงนะคะ ให้เป็น 80% เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ในการเชื่อมโยงในแต่ละหน้านะคะ เราก็ไปที่แทรกนะคะ หลังจากนั้นมาที่หมายเลขหน้า ส่วนมากนะคะในการใส่ เลขหน้าของเอกสารหรือว่าอะไรนะคะ จะนิยมใส่ทางด้านขวาบนนะคะ ดังนั้นเราก็มาเลือกที่ด้านบนของหน้านะคะ และมาเลือกที่ ตัวเลขธรรมดาในแบบที่3นะคะ นั่นก็คือการใส่เลขหน้าทางด้านขวาบนนะคะ ค่ะเมื่อเราเลือกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นในส่วนหัวของกระดาษนะคะ จะเป็นส่วนนี้นะคะ ที่จะมี ตัวขีดๆตรงนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวของกระดาษ ซึ่งจะมีตัวเลขนะคะ จะมีความเชื่อมโยงกันนั่นก็คือ ในหน้า1จะเป็นเลข1หน้า2จะเป็นเลข2นะคะ และหน้า3หน้า4ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เอกสารของเราก็จะมีทั้งหมด8หน้านะคะ จนถึงสุดท้ายที่หน้า8นะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะไม่ใส่เลขหน้าในหน้าปก ในคำนำ และในสารบัญนะคะ เราจะทำการตัดการเชื่อมโยงในส่วนนี้ออก ซึ่งเราจะมาเริ่มใส่เลขหน้า ในหน้าของเนื้อหา นะคะ ในการตัดการเชื่อมโยงนะคะ ก็ให้เราปิดหัวกระดาษก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาเคอร์เซอร์มาวางไว้ที่กระดาษของแผ่นแรกนะคะ และไปเลือกที่เค้าโครงหน้า กระดาษนะคะ แล้วหลังจากนั้นเลือกที่ตัวแบ่ง เมื่อเลือกที่ตัวแบ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกตรงหน้าถัดไปนะคะ เราก็จะได้เคอร์เซอร์มาวาง มาที่หน้าที่2นะคะ หลังจากนั้นเราก็ จัดหน้านะคะ ให้คำนำมันอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วหน้าถัดไปก็ทำเช่นกันนะคะ ในหน้าของคำนำก็วางเคอร์เซอร์ไว้ที่ท้ายกระดาษเช่นเดิมนะคะ แล้วก็เลือกเค้าโครงกระดาษ เลือกที่ตัวแบ่ง และเลือกที่หน้าถัดไปค่ะ เราก็จะได้เคอร์เซอร์มาวางไว้ ที่ เลื่อนมาตรงหน้าที่3นะคะ หน้าของสารบัญ แล้วก็ จะทำการจัดหน้าเหมือนเดิมค่ะ และในหน้าสารบัญนะคะเราก็เอา cursor มาวางไว้ที่ท้ายเหมือนเดิมนะคะ ที่ท้ายหน้าเหมือนเดิม แล้วเราก็เลือกเค้าโครงกระดาษตัวแบ่ง แล้วก็หน้าถัดไปนะคะ cursor ก็จะวิ่งมาที่หน้า4นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการจัดหน้า โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาเมาส์นะคะ มาดับเบิลคลิกที่ตรงหัวกระดาษนะคะ นี่นะคะเราก็ จะได้เอกสารที่ตัดการเชื่อมโยงนะคะ ก็คือเราจะสังเกตได้ว่านะคะ เขาจะแบ่งให้เราเป็นหัวกระดาษส่วนที่1หัวกระดาษส่วนที่2หัวกระดาษส่วนที่3และหัวกระดาษส่วนที่4นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เราก็จะแบ่งกระดาษเป็น4ส่วนนะคะ เมื่อเราได้ หัวกระดาษแบ่งเป็น4ส่วนแล้วนะคะ เราก็เอาเมาส์นะคะ มาวางไว้ที่ หัวกระดาษของ หน้าถัดไปนะคะ เป็นหน้าที่2นะคะ หลังจากนั้น ให้คลิกเลือกเชื่อมโยงไปก่อนหน้านะคะ คลิกออกนะคะ ก็จะไม่มีแถบสีเหลืองตรงเชื่อมโยงตัวนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถลบหน้าของเอกสารตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะ ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะคะ ส่วน ตัวถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัดการเชื่อมโยงออกของเลขหน้าออกนะคะ แล้วเราก็มาลบในหน้าที่2หน้าที่3ก็ทำเหมือนกันนะคะ เราก็เอา cursor มาวางไว้หน้าที่4นะคะ แล้วเราก็ นี่นะคะเลือกการเชื่อมโยงก่อนหน้านะคะ คลิกออกนะคะ แล้วเราก็เอา cursor มาวางแล้วก็ ลบหน้าที่3นะคะ เราก็จะได้ตัวเลขในหน้าที่4เป็นต้นไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เอาเมาส์นะคะ มาครอบ ตัวเลขตัวนี้ไว้นะคะ แล้วเรามาที่หมายเลขหน้านะคะ แล้วเราก็มาจัดรูปแบบหมายเลขหน้าใหม่นะคะ ตัวนี้เราก็เลือกตรงเริ่มที่นะคะ แล้วก็ใส่หมายเลข1ลงไปนะคะ แล้วก็เลือกตกลง เราก็จะได้เอกสารของเรานะคะ เราก็จะได้เอกสารในส่วนของเนื้อหาของเรานะคะ ตั้งแต่หมายเลข1เป็นต้นไปนะคะ และในหน้าปกในคำนำและในสารบัญนะคะ ก็จะไม่มีเลขหน้านะคะ ในส่วนนี้ถ้า ท่านไหนต้องการที่จะ ไม่ใส่เลขหน้าในส่วนของ บทนำของเรื่องหรือว่าหน้าแรกของเรื่องนะคะ เราก็ เลือกตรงรูปแบบนะคะ รูปแบบและเลือกตรง หน้าแรกต่างกันนะคะ เราก็จะได้ในหน้าแรกนะคะ ก็จะไม่มี เลขหน้านะคะ และเลขหน้าก็จะมารันที่2เลขหน้า2นะคะ ในหน้าถัดไป จนถึง5นะคะ จนถึงเลข5ก็คือ ในหน้าสุดท้ายของเอกสารของเรานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการปิดหัวกระดาษนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เอกสารนะคะที่ ใส่เลขหน้าในส่วนของเนื้อหานะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำไปปริ้นแล้วก็ทำเป็นรูปเล่มได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ